ครับมาค่อย ครับตอนนี้ผมลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ผมนั่งอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ จุดนี้นี่คือแก่งจันนะครับ สังเกตว่าระดับน้ำนี่ เริ่มแห้งลงแล้วนะครับ เมื่อ <coughs> ต้นเดือนผมก็ได้มีโอกาสมาบันทึกภาพนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นนี่ระดับน้ำน่าจะสูงกว่า ตอนนี้น่าจะประมาณ 2 เมตรเห็นจะได้ครับ แต่วันนี้นี่น้ำเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับ ก็ ถือว่าแห้งเร็วเลยนะครับ แค่เดือนเดียวเอง ตอนแรกก็ยังคิดว่า น้ำคงยังไม่แห้งเร็วขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้นี่เริ่มแห้งแล้วก็มองเห็นโขดหิน น้อยใหญ่อย่างชัดเจน จุดนี้เป็นจุดที่น้ำเชี่ยวนะครับ เชี่ยว แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดเลยหนองคายนี่ผมว่าแก่งจันนี่นะครับ เชี่ยวและไหลแรงที่สุดอันตรายที่สุดนะครับ ฤดูที่น้ำจะแห้ง ที่สุดนั้นก็จะเป็นเดือนเมษายนนะครับ แต่ตอนนี้ คือวันนี้วันที่1 มกรานะครับ ระดับน้ำก็แห้งลง เร็วเหมือนกัน น้ำที่ไหลมาจากด้านเหนือนั้น จะไหลลงมาแล้วก็จะเป็นหัวโค้งนะครับ จากกลุ่มก้อนหินตรงนั้นนะครับ จะเป็นหัวโค้งทำให้ เรือหรือว่า อะไรที่ไหลมาตามลำน้ำนี่ก็จะเหมือนจะเป็นโค้งหักศอกอะครับ ของแม่น้ำ และจุดนี้จะแคบและมีก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ ระดับน้ำนี่ยังแห้งได้อีกนะครับ อันตรายนะครับ จุดนี้ น้ำไหลเชี่ยว ตอนแรกคิดว่าจะมาบันทึกช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำก็แห้งเร็ว ก็ทำให้สังเกต เห็นเกาะแก่งโขดหินน้อยใหญ่ได้ ชัดขึ้นแล้วนะครับ ตรงท้ายแก่งนั่นจะไหลเชี่ยวกับตรงที่ผมยืนอยู่จุดนี้อีกนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ